โสดแล้ว
ค่ะ
ไม่เป็นโสดซะแล้วเพื่อนแจ้งข่าวบ้างไหมคะ
ตอนนี้
อ๋อพอทราบอยู่บ้างค่ะใช่ค่ะ
เออ เออ
เสียดายไหมคะ
คู่นี้
เออ
ก็เนาะเราก็นิดนึงเหมือนกันค่ะแต่แต้วก็เคารพในการตัดสินใจของเต้ยอยู่แล้วแต่ว่าเต้ยรู้ดีที่สุดว่าเขาเหมาะแล้วก็รู้สึกว่าอะไรคือความสุขในชีวิตเขาอะไร
เออ อืม
ที่ผ่านมาเขามาปรึกษาแต้วอะไรยังไง
อืม
ไม่เลยไม่ค่ะ
คือเหมือนเต้ยเคยบอกว่ายังไม่มีโอกาสพาไปเจอแก๊งเฟอร์บี้จนเลิกกันได้มีโอกาสเจอไหมคะ
อันนี้เรา
<laughs>
แรงอ่ะ ก็จริงๆมีโอกาสได้เจออยู่แล้วค่ะแต่อาจจะไม่ได้เจอกันครบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จริงๆมองว่าส่วนตัวเรามองว่าคู่นี้เขาน่ารักยังไงบ้างหรือแอบเสียดายยังไง
ก็จริงๆไม่ค่อยอยากแบบพูดเยอะเดี๋ยวแต่ว่าทุกคนในการที่แบบจบความสัมพันธ์ไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็
อืม
เสียดายได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้ใช่ที่สุดเนอะเขาก็ยังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้อยู่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้มีคำ
ไม่เลยแต่ว่าเต้ยเขาเป็นคน strong มากอยู่แล้วเขาเหมือนแบบเขา work ข้างในเยอะอะค่ะในการแบบว่า self love นู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต้วว่าเขาแบบ inspire คนด้วยซึ่งแต้วคิดว่าเขาถ้า once ถ้าเขาต้องการกำลังใจเขาก็จะเดินมาบอกเราเองแหละแล้วเขาก็รู้ว่าเราแบบมีกำลังใจที่ดีที่จะให้เขาอยู่แล้ว ใช่เขารู้เขารู้รู้แหละ
<chuckles>
ช่วยตบไหล่เพื่อนยังไงไหมคะวันนี้เขามา
ไม่เลยค่ะเขาพูดด้วยความแบบชิลมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราก็แบบอ๋อโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เราคิดว่าเขาเลือกแล้วแหละ
เออ เออ อ่าได้จะมีโอกาสรวมแก๊งเมาส์มอยค่ะไม่ได้เห็นกันนานแล้ว
ใช่ ก็ถ้ามีโอกาสก็น่าจะได้เห็นภาพกันค่ะตอน
เออ เออ เออ
ใครคิวยากสุดคะ
นี้ยัง เออแยกกันหมดเลยอะ
ยากกันหมด
<laughs>
ใช่ค่ะก็มันเหมือนแบบ
เออ
มันต่างคนต่างไปทำงานเวลาทำงานมันไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมิวก็มีลูกอาจจะคลอดอีกอะไรอย่างเงี้ยพะรุงพะรังกันไปหมด
อ่า
เตรียมรับขวัญหลานคนที่สองยังไงบ้าง
ก็ คนแรกยังเจอไม่ค่อย <laughs> จะมาอีกคนละก็
เลยไม่ค่อยเจอ
เออ
เดี๋ยวไว้รอโตทีเดียวเลยละกันเดี๋ยวไปเล่น
ค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ
อืมค่ะ
เพื่อนเพื่อนก็ไปสองคนแล้วเนาะลูกแล้วตัวเองล่ะคะแต้วค่ะ
ค่ะ
เพื่อนลูกสอง
อ๋อ
เพื่อนลูกสอง
แล้ว
เป็นลูกสองแล้ว
แล้วแล้วตัวเองล่ะคะ
นั่นสิคะรอ
ตัวเองล่ะคะ
เออ
เลิกอยู่เนี่ยค่ะ
เออ
เลิกแต่งเหรอคะ
เลิก
มา ก็ทุกอย่างมันเป็นเลิกได้ค่ะแล้ว
<laughs> เออ
ก็รอจังหวะชีวิตของเราไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
นี่
นั่นสิคะไม่รู้
เออ
เออ
เลย
มันมีสัญญาณหรือยังคะแต้ว
เหมือน
นั่นสิคะ
หรือเราจะต้องแบบว่าไปกระถะถามฝั่งทางนู้นบ้างอะไรอย่างเงี้ย
กระทุ้งกระทุ้งให้เขาแบบ
เออกระทุ้งไหมหรือยังไง
ก็เดี๋ยวมันเป็นยังไงก็ให้มันเป็นอย่างนั้นแหละเราก็ไม่แบบไปเร่งอะไร
เออ เออ เหมือนเรารออยู่ไหมเนี่ย <chuckles> ไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่เราก็ busy อยู่เราก็มี
เออ
หรือเป็นเพราะว่า
ภารกิจหลายอย่าง
เขาเพิ่งผ่านการสูญเสียครั้งใหญ่มาด้วยเราก็เลยแบบว่าอาจจะไม่ได้โฟกัสเรื่องคู่ด้วยหรือเปล่า
เออ
อันนั้นก็ไม่รู้อะแต่ก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันมีช่วงจังหวะของมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่อง เนาะไม่มีอะไรแบบ เราไม่สามารถ plan ได้ขนาดนั้นเลยอย่างเงี้ยค่ะก็ปล่อยไปเรื่อย
แต่ช่วงเวลาที่ผ่านมาให้แต้วให้กำลังใจพี่ปนายยังไงบ้างครับเพราะว่าก็ ช่วงงาน
งานศพ
ๆค่ะ
ก็
ก็เราก็เป็นสาย support เราก็พร้อม support ทุกคนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดูแลกันค่ะ day by day ใช่
เรียกว่าก็คือไปอยู่คอยอยู่เคียงข้างทุกวันในตลอดวันงาน
ก็ไปช่วยว่าเราสามารถแบบแบ่งเบาอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็รู้ว่าตอนนั้น เราก็ผ่านประสบการณ์มาเนาะก็เราก็ช่วยในส่วนที่บางทีแบบ ในเรื่องการดูแลนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
หลายคนบอกว่ามันจะเห็นแบบผ่านการตอนที่แบบเจอช่วงเวลาลำบากอะไรอย่างเงี้ยอย่างคู่เราแบบได้พิสูจน์อะไรตรงนี้
ได้ผ่านจุดนี้มา
จริงๆมันก็เป็นหนึ่ง chapter ในชีวิตเนาะแต่ว่าก็ แค่ปล่อยให้เวลามันเยียวยาเพราะว่าแต่ละคนถึงต่อให้เราผ่านประสบการณ์นี้มาเหมือนกันนะแต่ว่าประสบการณ์แต่ละคนที่ได้เจอความรู้สึกที่เกิดขึ้นมันไม่เหมือนกันขนาดนั้นอยู่แล้วเราก็ดู อย่างที่บอกอะดูวันต่อวันวันไหน ไม่ไหวก็เราก็ พร้อมจะมีคำพูดหรือว่าอะไรที่จะแบบคอยทำให้เขาแบบรู้สึกดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็คือความหวังดีที่มีให้กันแหละ
ณวันนี้เขาดีขึ้นมาสักนิดขึ้นมาบ้างอย่าง
ก็ดีขึ้น
อืม เป็นเพราะได้กำลังใจจากเรา
ก็มีกำลังใจหลายคนที่พร้อมจะให้อยู่แล้ว
เออ
ผ่านเรื่องเศร้าๆมาแล้ว
อ่าอีกเรื่อง
ทีนี้ปลายปีเราจะมีเติมความหวานอะไรกันบ้างไหมคะพี่แต้ว
ยังไม่ได้มี plan นะคะตอนนี้ยังแบบถ่ายละครใกล้ๆจะแบบปิดกล้องแล้วค่ะก็ยังแบบ
ไม่มีแผนเขาน์ดาวน์ที่ไหน
ยัง ยังไม่มีคือแต้วว่าเขาดาวน์ของแต้วมันน่าจะเป็นเรื่องของการพักผ่อนเลยอะ
อืม
เออ
เพราะว่าเอาจริงๆก็ยังแทบจะไม่ค่อยได้แบบมีเวลาอยู่กับคุณแม่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คงเป็นช่วงเวลาที่อยู่กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆคู่เราลงตัวรู้สึกว่าแบบระยะเวลาที่คบกันมาค่ะมันลงตัวมากน้อยแค่ไหนยังไงแล้วอะแต้ว
ก็ดีนะคะก็รู้สึกว่า support กันและกันค่ะ
ขออีกเรื่องหนึ่งแล้วกันนะ
อ่าขออนุญาต
อ่ะขออีกเรื่องหนึ่งเรื่องสัญญาช่องขออนุญาตถามแล้วกัน
อ๋อ ค่ะ
เออมีข่าวแว่วๆมาว่าแบบเออจะใกล้หมดแล้วเรื่องจริงเป็นยังไงบ้างอะคะ
อ๋อใช่ๆก็ใกล้ๆแล้วค่ะใช่ค่ะ
เออ
ตอนนี้มีได้ไปคุยกับผู้ใหญ่
ก็คุยกันตลอดกินข้าวกันตลอด
ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อแบบนี้หลายคนจะลุ้นว่าจะไปต่อไหมหรือว่ายังไง
นั่นน่ะสิ
นั่นน่ะสิ
เออ
ลุ้นต่อไปนะ
เออ
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่บอก
ไอ้
เหลืออีกเท่าไหร่อะคะแต้ว
เออ
ก็ใกล้ๆแล้วค่ะไม่แน่ใจตัวเลขที่แน่นอน
จริงๆเรามีคำตอบในใจ
มีปัจจัยอะไรบ้างที่เราจะต้องคิด คำนึงว่าจะเซ็นต่อหรือว่าจะไป อิสระ
อิสระ
มีปัจจัยอะไรบ้างที่เราจะ
ก็คงเป็นเรื่องของงานแหละก็เพราะว่าเราอยู่ตรงนี้ก็เพื่อการทำงานเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่ามันแบบเป็นการทำงานที่เรามี passion อยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะแต่ว่า ผลกว่าผลงานจะออกไปอ่ะมันก็แบบมันคือการทำงานอีกเป็นปีๆเลยต่อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็คือความสุขของการทำ
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้มีการตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ย
ก็คิดอยู่ค่ะแต่ว่าเดี๋ยว ดูกัน
อย่าง
จริงๆน้ำหนักไปทางไหนเอ่ยต่อหรือไม่ต่อยังไงตอนเนี้ยในใจเราน้ำหนักไปทางไหนมากกว่ากัน
<laughs> ก็ น่าเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
จริงๆจริงๆโตขึ้นแล้วมุมมองการทำงานในวงการบันเทิงมันเปลี่ยนไปหรือยังไงไหมคะแต้วเรื่องการทำงานเรื่องการแสดง
เออ
แฟนคลับฟังอ่ะ
ก็น่าจะเป็นอะไรที่เราพอจะรู้ว่าเราเหมาะหรือไม่เหมาะกับอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะมากขึ้นค่ะใช่ค่ะ
เออ แต่ว่า
เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวอ่ะตกมา
เป็นกำลังใจให้แหละยังไงก็อยากทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดอยู่แล้ว
ตอนนี้มีเรื่องอะไรนะ
อย่าง
ในวันที่ฝนพร่างพราย
อย่าง
อ่
ค่ะ
เล่นกับ
อย่าง
า
มาริโอ
เออ
เมาเรอ
ในรอบ 8 ปี
อย่าง
ใช่แล้ว
อย่างเต้ยค่ะเต้ยก็ตัดสินใจไม่ต่ออะไรเงี้ยจริงๆเพื่อนมีปัจจัยในการตัดสินใจของเรามีผลกับการใจเราไหม
ไม่หรอกแต่ว่าแต่ละเส้นทางแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะรอลุ้นเนาะรอฟัง
รอลุ้นเนาะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ข่าว จ้ะโอเคขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณ